ดาคุง sit up 50รอบจริงๆหรอหนูถึงกับวางหมูลงเลยอะแล้ว sit up 50รอบจริงๆ oh my god โอ้20โอ้ ยอมโอ้โหหนูยอมแล้วค่ะหนูยอมแล้ว เสียงดูทรมาน โอ้ โอ้ยหนูยอมแล้วหนูยอมแล้ว
รักลี่นะ
โอ้
วงล้อของคนเหลี่ยมๆที่แบบเข้าข้างตัวเองแบบสุด
อะไร
ลำบากตนลูกกวาดแบบสุดๆถ้าเธอจะไม่มุเธอก็ไม่ต้องทำให้มันยากขนาดนี้
ไม่จริง
เธอสนุกอยู่คนเดียวเลยถามเขาสิเขาสนุกกับเธอไหม
ไม่จริง คอนเทนต์วันนี้คือลิลี่จะมุมุถ้าคุณ เราบอกกติกาของวันนี้ก่อนที่จริงอ่ะมันก็ไม่มีอะไรยากเย็นแล้วมันก็มีแต่อะไรง่ายๆนะลิลี่เป็นคนคิดข้างในวงล้อเองทั้งหมดเลยแล้วมันจะมีการเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆก็ต่อเมื่อลิลี่นึกออกนะครับ เฮ้ยมันง่ายมากเลยพวกนายอันแรกคือบอกรักลุงอันนี้ต้องไปโพสต์ลงทวิตแล้วก็แท็กฉันด้วยนะครับสองคือบอกรักท่านพ่อนะครับเฮ้ยลุงกับท่านพ่อไม่เหมือนกันนะลุงคืออาตาลุท่านพ่อก็คือท่านพ่อไปโพสต์ลง X และแท็กฉันมาซะอันที่สามคือ twerk พวกนายต้องอัดคลิปและแท็กมาหาฉันเท่านั้นถึงจะได้รับบูบูนี้ไปอันที่สี่คือกระโดดตบ10รอบแล้วก็กิ้งหน้าด้วยนะครับอัดคลิปมาให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็อันที่ห้านะครับไปตะโกนดังๆกลางบ้านแล้วบอกรักนะครับอัดเสียงนะคะอันนี้อัดเสียง ถ้าพวกนายทำได้ ถ้าพวกนายสามารถทำให้ฉันดูได้ฉันจะบูให้นายดูเลยจริงนะอันนี้ มาเอาเริ่มจากหมีก่อนหมีชูบีหมุนหมุน50 15 บาทมาหมุน อุ้ยหมีไปยิงมุกเสี่ยวใส่พี่ซิลินจนกว่าพี่ซิลินจะร้องโอ้โหนะครับหนูรอเปิด X ดูเลยเนี่ยตอนเนี้ยคือถ้าสมมติว่าพี่ซิลินตอบกลับว่าโอ้โหหนูหมูให้เลยมีจริงนะอันนี้ อุ้ยพี่ซิลินแล้วพี่ไปสมยอมพิมพ์โอ้โหให้เขาทำไมอ่ะ พี่ไม่เตรียมกันแน่แล้วพี่ไปพิมพ์ให้เขาง่ายๆทำไมอ่ะ เฮ้ยไหนๆก็มีท่านแม่แล้วเพิ่มท่านแม่เข้าไปดีกว่าเอาทำอะไรใส่ท่านแม่นี่นะเอ้ยบอกว่าท่านแม่เบียว <laughs> ท่านแม่จะเห็นเหรออุ้ยเดี๋ยวเอาให้ดู ใครชอบกันคะไม่เห็นชอบตรงไหนเลยการที่ต้องทำอะไรแบบนี้นะ มันฝืนใจมากเลยนะ มันฝืนใจแบบมากเลยอ่ะ คิวถัดมาเป็นคิมิยะคุงหมุนหมุนมูมูเอ้ยคิมิยะคุงบอกรักท่านพ่อได้รอดูเลยเนี่ยอันนี้คือแบบตั้งอกตั้งใจตั้งมั่นตั้งแนวตั้งแน่รอดูเลย อะไรอยู่ๆเดินมามองหน้าหนู ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวอย่าว่า
วงล้อของคนเหลี่ยมๆที่แบบเข้าข้างตัวเองแบบสุด
อะไร
ลำบากตนลูกกวาดแบบสุดๆถ้าเธอจะไม่มุเธอก็ไม่ต้องทำให้มันยากขนาดนี้
ไม่จริง
เธอสนุกอยู่คนเดียวเลยถามเขาสิเขาสนุกกับเธอไหม
ไม่จริง เฮ้ย มา
ไม่จ๊ะ
มาฟัง เดี๋ยวเปิดให้ฟังด้วยเลยมาอันนี้ของนายเกมบ้าฮ่า
รักท่านแม่ลิลลี่นะครับรักท่านแม่ลิลลี่นะครับ
จ้ะ
ตามนั้นเลย
อะไรมีบอกรักท่านแม่ด้วยเหรอ
เป็นบอกรักกลางบ้านแต่บอกรักใครก็ได้
รักท่านแม่ลิลลี่แล้วรักลิลลี่ไหมจ๊ะ
ดาวิ ก็ทำจริงแหละอันเนี้ยก็ทำจริงแหละยอมเอาเก็บไว้ก่อนนะว่าอันหนึ่งหนึ่งหมูทำแล้วอะหมูเลย
อ่ะเออใช่ไหนอ่ะไหนอ่ะเขาทำแล้วไหน
อะไร
ท่านแม่จะยืนเป็นพยานให้ค่ะทุกคนเอาไปเลยหนึ่งมูแรกแล้ว เขาทำแล้วนะเขาทำแล้ว
ฮัลโหล
ไม่ได้
ไม่ได้ผิดแล้วหน่อยอะ
ท่านแม่ยืนกดดันอยู่คุณลูกกวาดท่านแม่จะพยุงความยุติธรรมให้กับคุณลูกกวาด เร็ว
ให้เก็บมา มูมูนะคะมูมู
เธอต้องทำอย่างนี้
คุณลูกกวาด มูมู โอ้ไม่มีมูอย่ามาตัวมูให้นะ อย่ามาตัวมู ก็มาเลยคิดว่ากลัวเหรองับ ก็มาเลยคิดว่ากลัวเหรองับไปตะโกนดังๆกันว่าแล้วบอกแล้วนะเอาออกเลยด้วยเนี่ยอันเนี้ยมัน คนสำเร็จมันเยอะ ขออ่านคนนี้ก่อนได้ไหมใครได้ซิทอัพโชคดีนะครับ300ต้องเป็นคนก่อนหน้านายคือเคจังนะถ้าเคจัง2หมุนแล้วได้ซิทอัพก็คือซิทอัพ300รอบนะครับสู้ๆนะ
เธอจะฆ่าคุณลูกกวาดเหรอ จะฆ่าคุณลูกกวาดเหรอ
อะไร
ท่านพ่อคะท่านพ่อกำลังให้ลิลลี่รังแกคุณลูกกวาดอยู่นะคะท่านพ่อได้ยินอยู่ไหมคะ
หนูไม่ได้รังแกคุณลูกกวาง
ท่านพ่อคิดยังไงให้ลิลลี่ทำวงล้อเองคะท่านพ่อ
อาหารสิบก็ได้อาหารสิบก็ได้ซิทอัพตามจำนวน donate ล่าสุดหาร10นะนายวิสบิต้องไปบอกว่าท่านแม่เบียวแล้วลงเอ็กครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะ อ้าว ไหนใครที่จะต้องไปโพสต์บอกว่าคุณแม่เบียวคะ
เอาล่ะง่ายละทีนี้นี่ไงเจ้าตัวบอกว่าเอาล่ะง่ายละทีนี้
คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่ให้โอกาสตัดสินใจนะคะคุณแม่ให้พิมพ์คำว่าคุณแม่มีพลังจากจิตวิญญาณค่ะห้ามพิมพ์ว่าเบียวนะคะจิตวิญญาณที่แท้ทรูนะคะคุณลูกกวาดใครว่าคุณแม่เบียวเดี๋ยวคุณแม่จัดการนะคะ
เฮ้ยอย่าตีเบงหนู ไอ ขอหมุนของคิวนี้ให้หมดก่อนนะขอหมุนให้หมดก่อนทุกคนแล้วลิลลี่จะมานั่งดูนะครับมันจะหมุนแบบรวดเร็วนะ อันนี้ของนายยามะ วันนี้จะขอขายวิญญาณให้แด่ลูกสาวจอมมารเพื่อให้ได้มูมุของเธอจะขอยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มูมุนี้มาโอเคบอกรักอัตรุสินะอัตรุคุง <laughs> อาตารุคุง ฉันอ่านเองฉันยังคิดปากตัวเองเลยโอ้ my god ดูไปทำไมวันนี้อยู่กระต่ายสีชมพูที่มีกล้ามแน่นๆตรงนั้นถึงดูน่ารักขึ้นมาเฉยเลยทำไมถึงได้น่ารักขนาดนั้นโอ้โห ที่สุดเลยนะจริงเฮ้ยทำไมมันรู้สึกทำไมพวกมันง่ายเหรอมันฉันว่าฉันก็ตั้งมาดีแล้วนะเอ้ยหรือฉันคิดไม่ละเอียดถี่ถ้วนขนาดนั้นเลย โมนะคะ ดาคุง sit up 50 รอบจริงๆเหรอหนูถึงกับวางหมูลงเลยอะแล้ว sit up 50 รอบจริงๆ oh my god โอ้20โอ้ ยอมโอ้โหหนูยอมแล้วค่ะหนูยอมแล้ว เสียงดูทรมาน โอ้ โอ้ยหนูยอมแล้วหนูยอมแล้ว
รักลิลี่นะ
โอ้ หนูยอมทุกอย่างยอมเธอประเมินพลังลูกกวาดต่ำไปชัดเจนที่สุดละ
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ดาคุง โม ยอมแล้ว ว่าเราฟังคนกระโดดตบดีกว่า
4 5 6 7 8 9 20
เอาล่ะวัวหน้าเหลือวัวหน้าเหลือวัวหน้ายังไงต่อวัวหน้า เยลาเยเลคง โมนะคะ พวกนายมันต้องลงทุนกันขนาดนั้นไหมอะ อันนี้จากมีเลิฟถึงท่านพ่อของลิลี่หนูมีอะไรอยากจะบอกท่านพ่อมาตลอดเลยค่ะอยากบอกมาจากใจจริงๆหนูรักท่านพ่อ ขอบคุณที่ทำให้ได้เจอลิลี่นะคะ แต่ท่านพ่อคะหนูรัก มากกว่าแต่ไงก็เผื่อๆให้ท่านพ่อเสมอนะคะว่าย่อ มีเลิฟไม่รู้ว่าตอนนี้อับอายอยู่ที่ทำงานอยู่หรือเปล่าแต่ว่าโมโมนะคะ เอาล่ะนายโตไลคุงแมว1 นาทีจัดไป เอ้ยแมวอุ้ย แมวตัวใหญ่ด้วย นี่คือฉันกำลังจะโดนกัดปะนะ อันนี้คือโกรธแค้นเครื่องโกรธอะไรกันมาหรือเปล่าล่ะอะไร อันนี้แมวจริงหรือเปล่าคะ เราทำมาสมบูรณ์มากๆสมบูรณ์มากไหนเจ้าไรของ เมียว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 มูนะคะ โอ๊ยวันนี้ฉันต้องมูอีกกี่คนเนี่ย ขอบคุณเนี่ยแต่ว่าคงไม่เคยมาสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้ชายนะชอบความท้าทายนะ ฉันได้เรียนรู้ว่าวันนี้นั่นแหละ เอาล่ะลุงกรผมมาทำอะไรหน้ากระจก
สวัสดี เธอเองสินะ Ardalita Lilibelle ที่หลายๆคนเขาเลื่องลือกันว่ามีพลังความมืดทำลายล้างที่สูงส่ง
เออ
ฉันสามารถโค่นเธอด้วยพลังแห่งความมืดได้
เออเหรอเออ
โดยที่เธอยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำอะไรนะ
จริงเนี่ย
จะให้ฉันสาธิตให้ดูเหรอ
เออ
ได้เลย พลังแห่งความมืดจงปรากฏ
แล้วปิดไฟ
เป็นไงล่ะ เพียงแค่ฉันพูดไม่กี่ประโยค ฉันก็สามารถเรียกความมืดเข้ามาปกคลุมตัวฉันได้แล้ว เธอน่ะ ไม่ได้เก่งกาจไปสักมากกว่าฉันเท่าไหร่หรอก รู้เอาไว้ซะ เพราะฉะนั้นมอบมุมุอันมีค่าของเธอมาให้ฉันซะ ไม่อย่างนั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน แสงสว่างจงกลับมา
เปิดไม่โดน
ไหนวะ เปิดไม่ติด โอเค ติดละ จำไว้มอบมุมุให้ฉันซะ
เปิดไฟไม่ติด ลุงเก่งมากมืดของแท้มืดสุดๆมืดยังหาใครเปรียบไม่ได้มืดแบบมืดมืด โมโมนะคะ คุณลุง เฮ้ยเราไปกดจัง twerk โอ้ my god เราไป กดจัง twerk ด้วยไปกดจัง twerk โอ้โห ไม่เคยเจอใคร twerk ตึงเท่าไปกดจังมาก่อน สุดยอด ไปกดจังโมโมนะ เก่งมากตัวตึงย่านตำบลสุดยอดขอบคุณเลยสเคจันค่ะรู้ไหมว่าความรักทำให้คนตาบอดได้เห็นภาพยัง พี่เวียน ผมไม่น่าเล่นกับระบบเลยอะพี่โลกนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะแม่เจอกูน่าใส่ ก็ คงได้มุกกันไปหนำใจกันแล้วนะคะคนที่ได้มุกก็ปิ้มปิ่มส่วนคนที่ไม่ได้แบบคนที่จุ่มเฉยๆหรือว่าอัพขำคิดค่าคิดค่าหลังไมค์ก็มูมู <laughs> โอ้อะไรเงี้ยมูทั้งหมดเลย